นะคุยสิบโมงนะครับเกือบสิบเอ็ดโมงทีเดียว ไม่รู้ว่าออกเดินทาง ไปเที่ยวหรือไปไหนกันแล้วเนาะ จบแล้วครับ เพลงสนุกๆของ พี่สุรน้ำนะฮะแต่งและทำร้องเองนะครับ ท่องไพรสะพายเป้ สิบเก้าท่านครับสิครับยี่สิบสี่ท่าน นะมาดูอาจจะดูอาจารย์ช้าที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะขึ้นรอบสามตอนเที่ยงแล้ว อ่ะก็ถือว่าผมเริ่มแรกในช่วงนี้แล้วกันนะฮะ ร้อนก็ร้อนนะครับมาพูดคุยเรื่องต่างๆทั่วไปนะฮะได้ความรู้เรื่องนะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับ และราคาทองคำนะมันเกิดอะไรขึ้น เขาตีเขาตีว่าน่าจะโห อาจจะไปถึงบาทละหกหมื่นก็ได้ครับ บาทละหกหมื่นนะครับมันเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าอันตรายนะโลกเราเริ่มอยู่เนี่ยช่วงอันตรายแล้ว มีการตื่นตัวตื่นตูมนะครับ แล้วก็ ทองคำกับน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นไปพร้อมกัน นะครับลองดูว่า จะไปยังไง มนุษย์โลกจะอยู่ยังไงนะครับ หรือจะเกิด ระเบียบใหม่ระเบียบของ ระเบียบของมวลมนุษยชาติใหม่ก็ได้ แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อื่นจะตึงเครียดขนาดไหนนะครับ ถือปืนยิงกัน มาในประเทศไทยเราก็ถือปืนยิงกันนะฮะช่วงนี้ แต่ยิงด้วยความร่มเย็นนะฮะแล้วก็มีความสุขนะครับ เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับบางคนก็กอบโกยเหลือเกิน นะสร้างไว้แล้วก็ทิ้งไว้บนโลกนี่แหละ นะ แทนที่จะ หา ส่วนที่เป็น ทำยังไงก็ให้สบายใจนะทำให้เถอะ นะครับ สร้างไว้อยากได้มากนะครับสุดท้ายก็คือทิ้งไว้ตัวเองก็ตายไปครับไม่ได้ใช้เลย ก็จะเป็นผีเฝ้านะฮะทรัพย์อยู่งั้นเพราะเสียดายสิ่งที่ตัวเองทำไว้เยอะนะครับ ก็มาพูดคุยกันเนาะนะครับ ส่วนเรื่องลุงทางลุงทางป้าแล้วก็เกี่ยวข้องกับลุงกับป้าก็ ช่วงนี้ก็ <coughs> มันก็มีน้อยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า อ่า เอฟ ซี ทุกคนจะไม่ได้สนใจลุงป้าแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างล่าสุดก็คือลุงป้าชวน ทำบุญนะครับในการโอนไปที่บัญชีวัด นะฮะวัดคีรีวงกต ที่อำเภอวังเยี่ยมนะครับเอ้ย หมู่บ้านวังเยี่ยมคีรีวงกตหมู่บ้านวังเยี่ยมนะครับ ก็ฝากด้วยเนาะทักทายกันครับ คุณขอบคุณครับคุณธนิดาสิครับอาจารย์นะฮะคุณ เอ ไอ คุณพิมพ์แพรมณีเนียนประวัตินะครับผมนะครับคุณ หน่อยๆนะครับคุณโสพลนะฮะคุณวราพรนะครับขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์ที่ทักทายมานะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับ คุณยายน้อยครับคุณ เอ ไอ เอส นะฮะ คุณสุมนนะครับอ่าตอนนี้มาประมาณนี้อยู่นะครับ นะก็คง พักผ่อนกันแล้วเนาะ คุยกันสนุกนะได้ความรู้นะครับ ภาพถ้าจะเกี่ยวข้องนะพูดไปทางทุ่งนาลุงป้าครับก็จะมี การสื่อสารของคุณแม่คุณแม่ซันนี่นะครับ เมื่อวานจำชื่อท่านไม่ได้ คุณแม่ซันนี่นะครับก็คือคุณแม่ของเปิ้ลนาคอนนะครับ ก็ได้ แต่งตัวสวยงามอีกรอบหนึ่งนะครับเต็มเต็มยศเต็ม เต็มเครื่องเลยนะครับ ก็น่าจะมีเกี่ยวกับรำนะนะมีการรำมีการตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ มีการตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ นี่ไง แม่ซันนี่วิ่งเข้ากอดพี่เหน่งนะครับอันนี้ของช่องมนโอมชาแนลนะครับ นะครับแต่งตัวเหลืองอร่ามเลยนะครับเหลืองทองเหมือนเหลืองขององค์ปู่ปริจิตรเลย นะครับแล้วก็มีนางรำมากมายถึงห้าสิบเก้าท่านนะครับ อ่าก็ซื้อทิ้งไว้สักใบ <laughs> ห้าสิบเก้าท่านนะครับ นะครับ คุณแม่มาด้วยเนาะวันที่ เราไปล่าสุดที่เห็นคุณแม่ก็คือชุด ชุดสีขาว นะครับชุดสีขาวนะครับ นะทรงเครื่องสีขาวนี้ก็คือเหลืองทองอร่าม สีเดียวกันกับองค์ปู่ปริจิตรเลยนะครับ นะ ขอบคุณมากครับนะฮะ สามสิบเจ็ดท่านนะครับผมนะฮะสวัสดีครับนะฮะ ไปไหนมาไหนบ้างเนาะนะครับทักทายกันก่อนเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ ใครมีกลุ่มใครมีช่อง อ่ามีกลุ่มกลุ่มไลน์นะครับก็ฝากนะครับ ฝากนำลิงก์ไปวางด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนเขาไม่รู้จักอาจารย์นะครับ นะครับเขาไม่รู้จักอาจารย์ไม่เคยเห็นอาจารย์นะครับเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นไลฟ์อาจารย์นะครับ ก็ฝากช่วยกันนะครับ เอ่อคุณ คุณยายน้อยคุณ เอ เอส นะครับ คุณวรพรนะครับคุณสุมนนะครับ นะครับ คุณกาญจนาคุณกังฟูคุณสุภาพนะครับคุณพิรัตน์คุณสุนีคุณอ้อสวรักษ์นะครับ มากดให้อาจารย์ขอบคุณมากครับนะ กดให้ถ้าไม่มีธุระอะไรก็ฟังตามไปนะ <laughs> นะ นะครับก็ทำภารกิจไปด้วยนะกวาดบ้านนะครับหรือใครนั่งทำงานอยู่ไหนตอนนี้ใครนั่งทำงานอยู่กดหนึ่งนะครับ นะฮะ เราอาจารย์ก็จะชอบมาในช่วงที่เขา กำลังตั้งใจทำงานนะครับ นะครับ ได้มาช่วงเช้าเช้า นะครับ ประเด็น อ่า คือถ้าเรามาพูดเรื่องเราเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนาะนะครับโดยมากก็คือ ถ้าใครจะทำ YouTube ก็ต้องไป หาประเด็นต่างๆนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างประมาณนี้นะนะครับอ่ะเรามาดูตาม ตอนนี้ช่องของ ใหม่ชวันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหว สำหรับคุณซัมซุงบุรสมภพครับ สามสิบแปดอ่าสามสิบแปดคนนะฮะ เจ็ดสิบสองท่านนะครับ บางท่านก็บอกอาจารย์มากดไลค์ให้นะ นะครับ ก็ไปพักผ่อนตามปกตินะครับขอบคุณมากนะฮะ เราจะมาพูดเรื่องนี้ดีกว่านะครับเพราะอาจารย์ก็ไม่มีเรื่อง ที่จะถ่ายให้ท่านดูติดตามเนาะนะครับก็นั่งพูดคุยกันทั่วไปวิเคราะห์กันทั่วไปนะครับ สามารถพิมพ์มาได้นะครับว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องอะไรบ้างนะครับ สามตัวอย่าลืมมากราบขอบคุณ กราบขอบคุณ สามตัว สามตัวในความหมายนี้ก็นำคัสตาร์นะครับ จะเป็นใครไม่ได้ครับตอนนี้นะครับที่กำลัง ดังๆอยู่นะครับ ก็คือผู้หญิงนะ ผู้หญิงหนึ่งหรือมีผู้ชายด้วยหรือผู้หญิงสองนี่มีผู้ชายด้วยนะครับ นะช่วงนี้ก็ลองดูนะครับว่าช่วงกำลัง เกี่ยวข้องกับ สงกรานต์นะครับก็บางคนก็แวะไปนะครับไปทำงานทำการไปท่องเที่ยวนะครับ เวลาเราท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นะครับ อ่าก็ กักกักเงินไว้ใช้หลังหลังสงกรานต์ด้วยนะ ไปแล้วเงินหมดเลยทีเดียวนะ ท่านรู้ไหมว่าผมจะพูดเรื่องเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับเงินฝืดเงินเฟ้อมันเกี่ยวข้องกับทองคำด้วยนะครับ ทองคำยังไม่มีสัญญาณว่าจะลงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันเกิดอันตรายนะ มันจะทำให้ไปสู่การ อ่าเป็นปัญหา นะครับ อาจจะเกิดการเงินเฟ้อเงินเฟ้อกับเงินฝืดเป็นยังไงนะฮะเงินเฟ้ออ่ะถ้าทองคำยังไม่ลดนะครับ เขาบอกว่าบางนักวิชาการบอกว่าน่าจะแตะ หกหมื่น บาทละหกหมื่นโอ้ย นะครับ ถ้าบาทละหกหมื่น ยังไงต้องขายนะมีอะไรก็ขายหมดแล้วนะ <laughs> นะ แต่เขาจะรอระหว่างที่ เงินทองคำมันไม่หยุดเนี่ยมันมาจาก สภาพความไม่แน่นอนของสภาพเศรษฐกิจโลกดังนั้นทุกประเทศก็ต้องเจอกันหมดนะฮะ มันเป็น มันเป็นเรื่องของระหว่างภาวะของโลกเลย นะครับ เงิน ทองคำเพิ่มขึ้นมีหลายปัจจัยนะฮะ โดยมากทองคำจะสวนทางกับเงินดอลลาร์สหรัฐ นะครับแสดงว่าสหรัฐเริ่มแย่นะ ขณะเดียวกัน เกี่ยวข้องกับสงครามสงอะไรด้วยนะครับเพราะว่าทองคำเป็น วัตถุเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลง ผันผวนน้อย การลงทุนในทองคำจึงเยอะ แล้วก็อุปสงค์ที่ต้องการทองคำก็เยอะเพราะว่าหลายประเทศที่ มีสภาวะแบบนี้ก็ไม่แน่นอนความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในกับ เงินของตัวเองเงินสกุลตัวเองเนี่ยไม่แน่นอน กระดาษเริ่มจะมีปัญหาแล้วไปไปมาๆอาจจะเอาทองเอาทองไปซื้อของแล้วมั้ง <laughs> นะ แล้วก็ทองจะขึ้นพร้อมน้ำมัน ครับ ทองจะขึ้นพร้อมน้ำมันนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ เงินสหรัฐนี่แปลกนะมันจะตรงกันข้ามกับเงินยูโรเงินปอนด์แล้วก็เงินหยวนนะครับคือสกุลเงินขนาดใหญ่นะครับ โดยถ้าค่าเงินของสามสกุลนี้ปรับขึ้นนะครับก็คือยูโร นะครับปอนด์ปอนด์สเตอร์ลิงครับก็คือของอังกฤษเขา เงินหยวนนะครับถ้าสามสกุลนี้ขึ้น ราคาทองจะขึ้นตาม เพราะหมายความว่าถ้าสามสกุลนี้ขึ้น เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนี่จะอ่อนลง นะครับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนี่จะแปลกนะครับ ถ้า ทองอ่าถ้าดอลลาร์สหรัฐแข็ง สกุลเงิน ใหญ่ๆเหล่านี้จะจะอ่อนลง นะครับ ถ้าเงินสกุลดอลลาร์แข็ง ทองคำก็อ่อนลงอีก ถ้าสกุลเงินดอลลาร์แข็งน้ำมันก็อ่อนลงอีก เป็นสกุลเงินเดียวของโลกครับที่ ตรงกันข้ามกับ สกุลเงินใหญ่แล้วก็ตรงกันข้ามกับทองคำแล้วก็ตรงกันข้ามกับน้ำมัน คือดอลลาร์สหรัฐ นะฮะ ถ้าเงินไทยล่ะ ถ้าถ้าทองคำแข็งอ่าแข็งค่าขึ้น เงินไทยก็อ่อนลงเหมือนกันนะ ถ้าทองคำแข็งเงินไทยก็อ่อนก็ธรรมดานะเงินบาทก็จะอ่อนลง ถ้าเงินบาท แข็งเงินดอลลาร์ก็อ่อนลง เพราะอัตราแลกเปลี่ยนก็เห็นชัดเจนนะฮะ นะครับ เออนี่แหละครับแสดงว่าถ้าทองคำมันแพงขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ โลกแล้วก็เกี่ยวกับเงิน ที่เพราะว่าทั่วประเทศเนี่ย จะต้องใช้เงินดอลลาร์ หลายอย่างผูกเงินดอลลาร์การซื้อน้ำมันก็ใช้ ใช้เงินดอลลาร์นะครับ ซื้อทองขนาดใหญ่ก็ใช้เงินดอลลาร์ แสดงว่าการที่ประเทศใหญ่ๆเนี่ยเช่นรัสเซียกับจีนนี่จะทุ่มซื้อทองนะช่วงนี้ จะทุ่มซื้อทอง เพราะว่ารัสเซียสกุลเงินเขาเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเฉพาะกิจของเขา ถ้าเขาจะซื้อทองเขาต้องเอาเงิน อ่าไปไปซื้อเงินดอลลาร์ เฮ้ยไม่ใช่ดิก็จะเอาเงินเขาคือคือเปรียบเทียบอย่างนั้นแหละเงินหยวนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้รัสเซียกับจีนเนี่ยจะทุ่มซื้อทอง และหลายประเทศก็จะทุ่มซื้อทอง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการปั่นราคาขนาดใหญ่ของระดับโลกหรือเปล่า เช่นเราเล่นหุ้นใช่ไหมเราก็อยาก ทำให้หุ้นขึ้นใช่ไหมทำให้มีความต้องการที่จะถือหุ้นว่าจะได้ทองอาจจะได้ราคาดี เขาเรียกว่าปั่นหุ้น แต่นี่ระดับโลกไง จะมีการปั่นหุ้นทองมาให้มีความต้องการทองมากขึ้นก็มีการซื้อซื้อซื้ออุปสงค์ในการต้องการทองมากขึ้น ทองก็มันก็ต้องขึ้นอทองหายากครับ หรือต้องการทุ่มต่างๆก็ทุ่มเนี่ย นะครับคนที่ได้ได้ซื้อทองไปก็ได้เงินเหล่านั้นแล้วก็แต่ว่าทองมันจะแพง นะครับ ทองแพงเนี่ย ทองแพงมันจะมีผลต่อเงินเฟ้อเงินฝืดอย่างไร นะครับ เอาเป็นว่าพอทองแพงน้ำมันก็ขึ้นเมื่อน้ำมันขึ้นแล้ว สินค้าก็มีปัญหาสิ ต้นทุนในการผลิตสินค้าก็จะ มีมากขึ้นราคาสินค้า ต่อหน่วยก็จะจะแพงขึ้น แล้วก็เงินสภาพสภาวะเงินเฟ้อก็คือสภาวะที่ลดสกุลเงินต่างๆลงลดค่าสกุลเงินลง ต่างๆลงคำว่าเงินเฟ้อก็คือทำให้ เงินเป็นกระดาษ ของแต่ละประเทศเนี่ยมัน มันต่ำลง เอาเอารอบข้างประเทศไทยเรานะฮะก็คือเงินกีบเงิน เงินริว ของกัมพูชาเงินกีบของลาวเงินจ๊าดของพม่าก็คือ เฟ้อจนไม่มีค่า กีบเนี่ยแทบแทบจะไม่มีค่าเลย แลกเปลี่ยนต่อเงินบาทไทยเนี่ยโอ้โหนะครับแปลว่า คนลาวเองก็ตกใจทำไมเงินตัวเองไม่มีค่าถือเงิน หนึ่งหมื่น บาทไทยไปเนี่ย แลกได้มหาศาล มันก็เป็นผลกระทบต่อประเทศประเทศเล็กๆน้อยๆทั่วโลกนะครับ ที่เขาไม่มีความมั่นคงทาง ทุนสำรองระหว่างประเทศ เงินของพวกเขาแทบจะไร้ค่าเลย นะครับ เงินเฟ้อก็ทำให้เงินในมือตัวเองเนี่ยมันมีค่าน้อยลง ก็จะซื้อสินค้าได้ ในการใช้เงินมากขึ้น นะครับเพราะว่า เคยมีคนเขียนว่า ถ้าไม่เคยเห็นว่าซื้อลูกอมสามเม็ดบาทเอ้ย สามเม็ดบาทแต่ก่อนเนี่ย <laughs> อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอวดตัวเอง <laughs> ฮอนสามเม็ดบาทใครไหนใคร ใครเกิดทันยกมือหน่อยอ่ะกดหนึ่งกดหนึ่ง ตอนนี้เม็ดละเท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> นะ แล้วเงินฝืดคืออะไรครับอาจารย์เงินฝืดคืออะไรนะฮะ เงินฝืดนะครับเงินฝืดเงินเฟ้อมันมีผลต่อ ต่อประชาชนยังไงอ่ะผมพูดง่ายๆนะ เงินเฟ้อก็คือสินค้ามีราคาแพงขึ้น ที่มันแพงเพราะว่าเงินที่เราถือเนี่ย มันไร้ค่า มันเคยมีประเทศหนึ่งที่ ไม่ไม่มี ทุกอย่างในประเทศในประเทศของเขานี่แย่ ต้องขนเงินกระดาษใส่รถไปเพื่อซื้อซื้อโค้กกิน ขนเงินเป็นตั้งๆอย่างนี้เพื่อไปซื้อลูกอม นะครับหมายความว่าคุณต้องการเงินมากขึ้น เพื่อจะไปซื้อในสินค้าที่ มันมีราคาเท่าเดิม อ่า มันก็เหมือนเหมือนมีราคาเท่าเดิมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็คือ เงินในมือเรานี่มีมีค่าน้อยลง นะมีค่าน้อยลง นะครับ ก็ดูเหมือนว่าสินค้ามีราคาแพงขึ้น ครับ ต่อมาครับเงินเฟ้อเนี่ยก็คือทำให้สินค้ามีราคาแพงขึ้นนะครับสองก็คือต้นทุนในการผลิต ก็ไม่แน่นอนนะก็คือสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าล็อตนี้อยู่ในระหว่างที่เงินเฟ้ออยู่ เขาก็ต้องใช้เงินมหาศาลไปซื้อ ซื้อวัตถุดิบ ครับแล้วมาผลิตเมื่อมาผลิตแล้วเขาก็ต้องคิดราคาเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นนะทำให้สินค้า แพงแบบนี้แล้วก็ต้นทุนก็มันไม่แน่นอน นะครับ มันไม่แน่นอนใครใครจะหาเงินไปซื้อ วัตถุดิบ ที่มันมีราคามากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ธุรกิจบางอย่างก็หยุดชะงักเลยนะครับ ต่อมาครับความสามารถในการแข่งขัน ของประเทศก็ลดลงถ้าเงินเฟ้อมากนะ นะครับ ถ้าเงินเฟ้อมากทำให้เราต้องเอาเงินไปซื้อสินค้าต่างประเทศนี่มากขึ้น เพราะว่าค่าเงินในประเทศเรามันลดลง ดังนั้นต่างประเทศเขาไม่ไม่ เราจะต้องไปซื้อเอาเงินของเราไปซื้อดอลลาร์ถ้าสินค้าจะต้องจับจ่ายด้วยเงินดอลลาร์หรือสกุลไหนนะ เราก็แบกเงินแล้วยิ่งยากไปอีกครับ เงินเราอาจจะมีคนไม่ไม่ไม่สนใจ นะครับ ต่อมาคือการกระจายรายได้แย่ลง นะการกระจายรายได้แย่ลงหมายความว่า ประชาชนก็ถ้าเงินเฟ้อนี่ประชาชนก็ อ่า มันมันแค่มันตรงข้ามกับเงินฝืดนะเดี๋ยวจะพูดเงินเงินเฟ้อก่อนนะครับ การกระจายรายได้ลดลงเพราะว่ามันไงฮะ บางทีบริษัทเขาก็ ต้องเจ๊งอ่ะนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อต้นทุนในการผลิตครับ ประชาชนก็ ตกงาน มีงานน้อยลงนะครับ แบบนี้นะนะครับเงินเฟ้อที่สูงเกินไปนะฮะไม่เอื้อให้เกิดการทำธุรกิจเนี่ย คนก็มีเงินน้อยลง นะ หรือลงทุนระยะยาวก็มีมีปัญหาในถ้าต้องแก้เงินเฟ้อให้ว่าให้ไวนะฮะแล้วก็นำไปสู่การ บั่นทอนศักยภาพการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เฟ้อมากก็ไม่ดีฝืดมากก็ไม่ดีนะครับมันมีความพอดีของมันอยู่นะครับ อายกตัวอย่างก็คือ ประเทศรอบข้างเราเนี่ยจะเงินเฟ้อสูงมากเพราะว่า มันมีผลกระทบในระดับโลกนะครับ เงินทุนกองทุนระหว่างประเทศของแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยรอบข้างเรามันมีน้อย นะครับค่าเงินมันก็ ถูกลงถูกลงถูกลงนะครับ อย่างที่ทราบนะครับก็คือราคาสินค้าแพงขึ้นสองก็คือ บริษัทที่ผลิตสินค้าเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องต้นทุนนะฮะเพราะเงินในมือเขาก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ความสามารถในการแข่งขันของระดับประเทศก็ลดลงนะครับต่อมาก็คือการกระจายรายได้เนี่ย นะครับก็แย่ลงเพราะว่าเศรษฐกิจต่างๆมันก็ไปไม่ไหวนะทำลายระบบเศรษฐกิจ นะครับหยุดชะงักการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศนะนี่คือเงินเฟ้อนะครับ ต่อมาเงินฝืดครับเงินฝืดคืออะไร เงินเฟ้อเป็นสภาวะที่ทำให้ค่าเงินสกุลต่างๆลดลง ส่วนเงินฝืดนี่น่ากลัวอย่างไรนะครับ เงินฝืดก็คือมันต่อจากเงินเฟ้อ นะครับ ถ้าจู่ๆแก้ปัญหาได้แบบฉับพลันก็ไม่ได้นะจู่ๆ แก้ต้องแก้ปัญหาเงินเฟ้อในในระยะยาวนะครับ ถ้าเงินฝืดถ้าเงินเฟ้อ ติดลบ ก็คือไม่มีเงินเฟ้อเลยสมมตินะ สมมติว่าแก้ปัญหาเงินเฟ้อแล้วมันลงอย่างรวดเร็ว นะครับ แล้ว กลายเป็นว่า เงินเฟ้อเป็นศูนย์หรือติดลบอ่ะกลายเป็นปัญหาอีกนะครับปัญหาอีกนะ นะครับมันเกิดปัญหาอะไรครับเงินเฟ้อก็คือหนึ่ง ความต้องการซื้อสินค้าและบริการลดลง อ้าว นะเงินเฟ้อนี่ทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นยังพอจะหาเงิน อ่า เช่น เราตอนนี้มันก็ทำให้ สินค้าแพงเช่นตอนนี้เรา เงินเราก็ เงินไทยเองครับสินค้ามันก็แพงเหมือนกันนะในประเทศไทยสินค้าก็แพงขึ้น เหมือนกัน เงินบาทเงินร้อยบาทถือไปตลาด ได้สองอย่างเลยเดี๋ยวนี้ เงินร้อยบาทกินก๋วยเตี๋ยวมื้ออ่า กินก๋วยเตี๋ยว ชามละห้าสิบ <laughs> น้ำอีกสามสิบ <laughs> เหลือกลับมาเจ็ดสิบบาท มาซื้อกล้วยแขกอีกหมดเลย คือหนึ่งวันเราจะใช้เงินประมาณสองถึงสามร้อยต่อคน ถ้าจะกินนะแบบเต็มรูปแบบนะสามมื้อนะนะครับ เงินฝืดก็คือความต้องการในสินค้าลดลงก็คือ เอ้ยเรา เอ่อเราต้องออมเงินเราต้องออมเงินนะครับ แล้ว บางครั้ง สินค้ามันแพงมากจนคนไม่อยากซื้อสินค้า สินค้าก็ขายไม่ออก นะครับสินค้าก็ขายไม่ออกแบบนี้นะฮะมันก็เป็นปัญหาทั้งสองอย่างนะ แต่จะซื้อก็ต้องหาเงินเพิ่มก็เลยอ่ะไม่ซื้อดีกว่ามันแพงอ่ะมันแพงคนก็ไม่อยากจับจ่ายใช้สอยเงิน อ่ามันก็เป็นปัญหาต่อระบบเศรษฐกิจหมดเลยนะ นะฮะ บางครั้งเงินไทยแข็งมากก็มีปัญหาบางครั้งเงินไทยอ่อนมากก็มีปัญหานะครับ อ่า ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนของเงินไทยกับดอลลาร์น่าจะอยู่ประมาณสามสิบ ห้า สามสิบห้าหรือเปล่านะครับ นะฮะ ต่อมาเงินฝืดครับราคาสินค้าและบริการโดยรวมลดลงต่อเนื่องก็คือไม่มีใคร ไปซื้อไง มันต่อเนื่องกับเงินเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อมากทำให้คน เรียกว่า ไม่มีเงินเงินก็หายากด้วย แล้วก็ ไม่มีเงินที่จะไปอ่ะก็ประหยัดอ่ะ ถ้าคนในประเทศประหยัดเงิน ประหยัดกับไม่มีเงินจะต่างกันนะ นะครับประหยัดก็คือ ไม่อยากซื้อสินค้าเพราะมันแพงนะครับ สินค้าเหล่านั้นก็ค้างคาอยู่ขายไม่ได้ ก็เข้าสู่การเงินฝืด เมื่อบริษัทห้างร้านผลิตสินค้ามาขายก็ต้องเอาเงินไปหมุนเวียนแล้วก็ไม่มีคนซื้อสินค้าแบบนี้ ธุรกิจก็เจ๊งอีก ครับ เมื่อเมื่อสินค้าขายไม่ออกขายไม่ได้ ระบบการซื้อ เอ่อ เขาเรียกว่าการจะลงทุนใหม่การจะไปซื้อ วัตถุดิบ ก็ลดลงอีกมันก็กลายเป็นปัญหาย้อนกลับไปหมดเลย นะครับ การผลิตและ ลงทุนก็ต้องลดลง นี่กรณีเงินฝืดนะครับเงินฝืด มันเกี่ยวข้องกับระบบสินค้าการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อ เมื่อ โรงงานผลิต แล้วคนลงทุนผลิตไม่กล้าลงทุนแล้วเพราะว่าสินค้าขายไม่ได้ ก็จะมีผลต่อการเลิกจ้าง มีการขาดทุน นะเลิกจ้างก็ลดลงในระยะยาวอีกนะครับ ดังนั้นเงินฝืดก็จะทำให้สู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ถ้าเงินเฟ้อก็ทำให้สินค้าแพงขึ้น แพงขึ้นเห็นไหมมันเป็นกระทบมันเป็นผลกระทบต่อประชาชนทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าระบบในการขนส่ง ถ้าระบบในการส่งสินค้าออกขายต่างประเทศนะครับ ถ้าเงินตัวเองแข็งค่าเนี่ยถ้าเงินไทยแข็งค่าเนี่ย มันจะมีผลต่อ มันจะมีอ่าถ้าเงินไทยแข็งเงินดอลลาร์จะต่ำใช่ไหมฮะ เงินดอลลาร์จะต่ำ อ่าเวลาเราจะ ไปซื้อสินค้า หรือส่งออกเนี่ย นะครับมันก็จะได้ประโยชน์นะ อ่ามันจะได้ประโยชน์นะครับ เราก็จะใช้เงินไปซื้อสินค้าต่างประเทศเนี่ยน้อยลง นะครับเพราะเงินเราแข็งไงเงินอื่นมันก็จะอ่อน นะครับอำนาจซื้อมันจะมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเงินเราอ่อนมาก ถ้าเงินเราอ่อนมาก เราไปต่อสู้กับต่างประเทศเราก็แย่นะครับ ไปต่อสู้กับต่างประเทศก็แย่เพราะว่าแสดงว่าสินค้าในประเทศของเราที่ส่งออกมันแพง ต่างชาติก็ไม่อยากซื้อสินค้าเราก็ไปซื้อประเทศที่ มีต้นทุนต่ำ เป็นปัญหาหมดเลยนะครับ ดังนั้นส่วนนี้เองนะครับ ทองแพงอยู่เตรียมจะหา <laughs> ขายทองเลยนะ ไม่ดีทั้งหมดเลยนะ ไม่ดีทั้งหมดนะก็ให้มันพอดีนะให้ไม่ไม่แข็งมากเกินไปไม่อ่อนมากเกินไป สมัยก่อนเงินไทยแข็งมากนะครับพอมันปรับมา ปัจจุบันนี้มันก็เลยคงตัวอยู่ประมาณนี้ เขาบอกว่าเรื่องทองมันแพงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะ โลกเราอาจจะเปลี่ยนไปสภาพเศรษฐกิจ ต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เปลี่ยนไปเป็นแบบวิธีใหม่เลยจัดการใหม่คิดใหม่อะไรใหม่ นะครับ มันไม่กลับไปอยู่ที่เดิมอีกแน่แน่ๆเลยนะครับ นะฮะ ถ้าทองคำทองคำแพงนะฮะถ้าทองคำถูกสิถ้าทองคำถูกนะครับก็แสดงว่า สภาพต่างๆเงิน สภาพของดอลลาร์จะมีอิทธิพลต่อโลกมาก นะครับ ถ้า ถ้าเงินดอลลาร์แข็ง เงินสกุลอื่นๆเช่นยูโร ปอนด์ปอนด์สเตอร์ลิงแล้วก็หยวนก็จะลดลดลง ครับ มีค่าอ่อนลง ทองคำกับ